สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 7 กับ 0 30 31 34 36 37 39 อย่าลืมเบิ้ล 33 เด้อ 2 แนวทาง อันไหนที่มี 3 ให้เบิ้ล 33 60 61 63 64 67 69 364 470 360 แล้วก็ 033 เนาะ จับคู่ก็ 30 03 36 63 37 73 นะ 60 06 137 537 937 260 460 860 เอาอย่างนี้ก็ได้นะ ต่อไปพิเศษ 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 43 45 47 48 49 นะคะ 70 71 73 74 75 7 8 7 9 459 471 758 แล้วก็ 158 เนาะ จับคู่ก็ 48 84 45 54 75 57 นะคะ 248 648 848 นะ 571 573 579 นะคะ ต่อไปปกติ 1 กับ 4 7 กับ 0 10 11 13 15 17 19 70 71 72 74 75 79 471 704 041 170 จับคู่ก็ 10 01 14 41 17 71 40 04 นะคะ 173 174 175 179 เนาะ 240 640 840 นะอย่างนี้ก็ได้เนาะ ต่อไป VIP 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 33 80 81 85 86 87 033 360 8 815 385 386 นะคะ จับคู่กับ 3553 3663 6556 6886 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะนี่ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อทั้ง 4 แนวทางนี่เนาะ ที่มันเด่นๆก็ 357 เด้อมาแนวทางเลขคี่นะ ถ้าเลขคู่ก็ 48 4 กับ 8 6 กับ 0 4680 มันจะมาคู่กับคี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเนอะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ